เหรียญรุ่นนี้นะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับพิธีใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ
ประมาณนะครับ 2,500 ถึง 3,000 บาทนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ
เป็นในตาเป็นเม็ดกลมๆนะครับเม็ดกลมๆทั้งสองฝั่งนะครับจะเป็นแบบเม็ดๆนะครับคล้ายๆเม็ดทรายนะครับนี่นะครับตัวหนังสือนะครับ ห่วงหูเหรียญนะครับจะเจาะปิ้นแล้วก็รูไม่ใหญ่นะครับเจาะพอดีพอดีนะครับ นี่นะครับตัดฉีกครึ่งนะครับแต่
สวัสดีครับพี่น้องชาวพระเครื่องทั้งหลายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโค คุย.โวเรื่องพระเครื่องอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับการแนะนำนำเสนอวิธีดูนะครับแล้วก็ราคาเล่นหากันณปัจจุบันนะครับ ของวัตถุมงคลเหรียญของพระเกจิอาจารย์สายกรรมฐานสายอีสานเป็นหลักนะครับ ถ้าดูแล้วชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของก้างนาโคไว้ด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญของพระอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐานนะครับเหรียญหลวงปู่มั่นนะครับ เหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับรุ่นนี้เขาเรียกรุ่น ภูริทัตโตนะครับ ออกที่วัด บวรนิเวศนะครับกรุงเทพในปี 2520 นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่นะครับ เหรียญรุ่นนี้มี2พิมพ์นะครับมีพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับ เหรียญนะครับเหรียญก็เป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับนี่นะครับเป็นทรงรูปไข่นะครับ พิมพ์หน้าก็เป็นพิมพ์พระอาจารย์มั่นนะครับหันหน้าตรงนะครับแบบนี้นะครับแบบครึ่งองค์นะครับ ข้างล่างระบุนะครับพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระนะครับ ตรงนี้เป็นดอกจันนะครับ รุ่นนี้มีตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดส่วนมากจะตอกบริเวณนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นชุดอัฐบริขารนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ล้อมรอบด้วยอักขระคาถานะครับเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับพิธีใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับปลุกเสกพร้อม พระกิ่งนะครับพระกิ่งภูริทัตโตนะครับ เข้าพิธีมหาพุทธาภิเษกใหญ่นะครับ ในวันที่ 26 ถึง 28 พฤศจิกายน พ.ศ. 2520 นะครับ ได้รวมเกจิอาจารย์ ที่โด่งดังนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังนะตอนนั้นนะครับทั่วประเทศนะครับเข้าร่วมพิธี พุทธาภิเษกนี้นะครับหลายร้อยรูปนะครับ เสร็จจากพิธีใหญ่นะครับพิธีมหาพุทธาภิเษกใหญ่แล้วก็เสร็จแล้วก็ยังได้นำนะครับได้นำไปให้หลวงปู่แหวนนะครับแล้วก็หลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับปลุกเสกเดี่ยวให้อีกนะครับ ส่วนเนื้อที่จัดสร้างนะครับเท่าที่พบเจอนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีเนื้อเงินนะครับมีเนื้อนวะโลหะแล้วก็เนื้อทองแดงลมน้ำตาลแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีดูนะครับเบื้องต้นคร่าวๆเลยนะครับพิมพ์หน้านะครับพิมพ์หน้าพระอาจารย์มาก่อนเลยนะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้าของพระอาจารย์มั่นนะครับ ชัดๆคมๆแบบนี้นะครับ เส้นสายอะไรพวกนี้คมชัดมากเลยนะครับนี่นะครับเส้นผม เม็ดในตานะครับเม็ดในตาเป็นเม็ดกลมๆนะครับทั้งสองฝั่งคมชัดนะครับ โดยเฉพาะขอบเส้นนะครับขอบเส้นตานี่จะคมชัดมากนะครับขอบเส้นทั้งสองฝั่งนะครับ เส้นคอนะครับเส้นคอตรงนี้ก็จะคมๆนะครับคมๆนะครับ พื้นผิวนะครับมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับเรียบตึงนะครับ ขอบก็จะยกสูงขึ้นนะครับขอบเหรียญ นี่นะครับ ยกสูงขึ้นอย่างนี้นะครับ ขอบเหรียญนะครับ ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับแต่ว่าตัวหนังสือนี่จะ เป็นเม็ดๆนะครับบนตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับจะเป็นเม็ดๆคล้ายๆเม็ดทรายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับความคมชัดนะครับเส้นสายอะไรนะครับเส้นขอบตานี่ครับคมชัดๆนะครับ เม็ดในตาเป็นเม็ดกลมๆนะครับเม็ดกลมๆทั้งสองฝั่งนะครับ เส้นผมนะครับคมชัด นี่นะครับ พื้นผิวนะครับเรียบตึงนะครับมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นสายอะไรพวกนั้นเส้นคอตรงนี้นะครับ คมๆนะครับ นี่นะครับ เส้นริ้วจีวรเส้นลายนี่คมชัดเจนนะครับ นี่นะครับ พื้นผิวนะครับ ตัวหนังสือนะครับนี่นะครับตัวหนังสือ จะเป็นแบบเม็ดๆนะครับคล้ายๆเม็ดทรายนะครับนี่นะครับตัวหนังสือนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตัวหนังสือนะครับ แต่เป็นเม็ดๆนะครับ อันนี้โค้ดนะครับลักษณะโค้ดนะครับนี่นะครับเป็นตัวตอกลงไปคมๆชัดๆนะครับ นี่นะครับโค้ดนะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับพิมพ์ทางด้านหลังก็ตัวหนังสือก็จะเป็นเม็ดๆเหมือนกันนะครับพวกตัวหนังสือตัวอักขระนะครับคล้ายๆเม็ดทรายนะครับ ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญตรงนี้นะครับ จะคล้ายๆเป็นเว้าลงไปนะครับ นะครับทั่วขอบนี่ครับจะเว้าลงไปแล้วก็พื้นผิวก็จะเป็นเม็ดๆครับเหมือนเม็ดทรายนะครับเป็นผิวมะละนะครับ นี่นะครับ ห่วงหูเหรียญนะครับห่วงหูเหรียญจะเจาะไม่ใหญ่นะครับจะเจาะพอดีนะครับแล้วก็จะมีรอยปิ้นนะครับออกมานะครับ เจาะไม่ใหญ่นะครับ นี่นะครับห่วงหูเหรียญนะครับจะเจาะปิ้นแล้วก็รูไม่ใหญ่นะครับเจาะพอดีพอดีนะครับ พื้นผิวตรงขอบนี่นะครับก็จะเป็นเขาเรียกผิวมะละนะครับเป็นคล้ายๆเม็ดทรายนะครับผิวมะละนะครับนี่นะครับ จะเว้าลงไปนิดหน่อยนะครับขอบนี่นะครับผิวนะครับ นี่นะครับ ตรงขอบนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับตัวหนังสือตัวอักขระก็จะเป็นแบบเม็ดทรายนะครับเป็นเม็ดๆนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ เส้นสายนะครับคมชัดนะครับ นี่นะครับ คมมากๆนะครับ เส้นสายพวกนี้นะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็มาดูที่เบอร์ตัดกันนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับพลิกขึ้นมาดูนะครับ นี่นะครับเบอร์ตัดนะครับ จะเป็น รอยฟันเฟืองแบบนี้นะครับตัดลงมาแล้วก็จะฉีกนะครับตัดฉีกครึ่งนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับตัดฉีกครึ่งนะครับแต่ก็ช่วงนี้ก็จะมีรอยฟันเฟืองให้เห็นนะครับนี่นะครับลักษณะรอยฟันเฟืองแบบนี้นะครับ รอยเบอร์ตัดนะครับ นี่นะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นรอยตัดฉีกครึ่งนะครับนี่นะครับก็จะมีรอยฟันเฟืองช่วงหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเหรียญรุ่นภูริทัตโตนะครับเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปี 2520 นะครับออกที่วัดบวรนิเวศนะครับกรุงเทพเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่สภาพนี้นะครับราคาเล่นหากันณปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็เช่าหาบูชาเล่นหากันอยู่ที่ ประมาณนะครับ 2,500 ถึง 3,000 บาทนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับ ดูแล้วชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ท่านที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นเหรียญรุ่นไหนของเกจิท่านใดนะครับติดตามดูเลยนะครับขอบคุณครับ